น่าสนใจแต่ประเด็นที่น่าสนใจมากกว่าการแถลงการของสถานทูต นะครับจีนในประเทศไทย คงสะท้อนและส่งสัญญาณทางการเมืองชัดเจนฮะเล่นงานกลุ่ม3นิ้วส่งสัญญาณว่าไม่เอาด้วยกับกลุ่ม3นิ้วนะครับกลุ่ม3นิ้วคือใครบ้าง นักร้องนักแสดงดาราแกนนำนักการเมือง นะครับและก็สื่อของพวกเขา ที่มีการนำคำพูดวาจาภาษานะครับในการโจมตีวัคซีนของจีนทั้งที่มีการพิสูจน์แล้ว ว่าวัคซีนของจีนนั้นสามารถรักษาสายพันธุ์ตัวกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่ายังคงมีการใช้คำพูดวาจาภาษาในการดูหมิ่นเหยียดหยาม นะครับหรือด้อยค่าวัคซีนของจีนสถานทูตจีนยอมไม่ได้ละ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเป็นการส่งสัญญาณ นะครับว่าจีนเนี่ยไม่เอาด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook นะครับรับชมทั้งทาง YouTube แล้วก็รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะวันนี้การต่างประเทศต้องยอมรับว่ามีสถานการณ์ที่น่าสนใจทั้งตะวันออกกลางโควิด -19 และสถานการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นทั่วโลก ไปเริ่มต้นที่ประธานาธิบดีโจไบเดนก็ไฟเขียวให้มีการปรับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนเพิ่มขึ้น นะครับจะเห็นได้ว่าจอห์นแครีผู้แทนพิเศษด้านภูมิอากาศของสหรัฐอเมริกาที่มีประสบการด้านการทูตมายาวนานกำลังทำหน้าที่ส่งข่าวสารไปถึงปักกิ่ง นะครับในเรื่องของประธานาธิบดีโจไบเดนกำลังหันมาใช้วิธี การใหม่ในการสร้างความสัมพันธ์ที่สหรัฐอเมริกามีอยู่กับจีน จอห์นแครีผู้แทนพิเศษด้านภูมิอากาศ นะครับของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาเดินทางไปเยือนนครเทียนจินนะครับหรือเทียนสิน เมืองท่าสำคัญของจีนซึ่งอยู่ไม่ห่างจากปักกิ่งเมื่อ ประมาณวันที่ 1-3 กันยายนที่ผ่านมา เรื่องนี้ กำลังทำท่าจะมีมิติ อย่างใหญ่โตมโหฬารโดยมีโอกาสอย่างมากที่จะกลายเป็นช่วงขณะ แห่งการพลิกฟื้นนะครับเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธวิภาคีที่กำลังเกิดความตึงเครียด นะครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเรื่องงามไส้เลยนะครับ Facebook ก็โร่ขอโทษหลัง AI ตรวจสอบภาพคนผิวดำ กลายเป็นลิง นะครับ Facebook ออกมาแถลงขออภัยนะครับ พร้อมประกาศปิดฟังก์ชันแนะนำหัวข้อนะครับเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาหลังจากระบบ AI ตรวจจับภาพชายผิวดำ ในคลิปวิดีโอและขึ้นแนะนำคำว่า primate ซึ่งหมายถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำพวกลิงโฆษกของ Facebook ยอมรับว่านี่คือความผิดพลาดที่รับไม่ได้ และระบบซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องได้ถูกปิดการใช้งานไปแล้วนะครับนักสิทธิพลเมืองวิจารณ์กันอย่างหนาแน่นนะครับ ว่าระบบซอฟต์แวร์ ตรวจจับใบหน้านั้นยังมีปัญหาในเรื่องของความถูกต้องแม่นยำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อบุคคลถูกจับไม่ใช่เป็นผิวขาว นะครับคลิปดังกล่าวนะครับที่มีการเผยแพร่เป็นคลิปที่ Daily Mail ได้ลงไว้ในเดือนมิถุนายนปี 2020 นะครับอดีตผู้จัดการผู้ออกแบบคอนเทนต์ของ Facebook ได้นำภาพ แคปหน้าจอมาแชร์บน Twitter โดยฝากไปถึงอดีตเพื่อนร่วมงานของเขาที่ Facebook ว่าคำแนะนำแบบนี้ รับไม่ได้นะครับมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายแล้วก็ทรมานนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะเรื่องของการเหยียดสีผิวในสหรัฐอเมริกากลายเป็นประเด็น ถูกต่อต้านเกิดขึ้น ในขณะที่เกิดเหตุการณ์นาที <coughs> ระทึกขวัญ 12 วันอันตราย ปฏิบัติการนำคอมมานโดนะครับอัฟกันและก็ล่ามทหาร US พ้น คมกระสุนของกลุ่มตาลิบัน สภาพวิกฤตที่ตาลิบันนะครับใช้ความรุนแรงอย่างมากเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทวีความจำนวนด่านตรวจจับในพื้นที่ใกล้สนามบินนานาชาติในกรุงคาบูเมืองหลวงแห่งอัฟกานิสถาน บรรดาชาวอัฟกันที่เคยร่วมภารกิจกับทหารสหรัฐอเมริกาปราบปรามจับกุมแกนนำนะครับกองกำลังตาลิบันตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ทั้งอดีตคอมมานโดทั้งอดีตล่ามและอื่นๆกลายเป็นผู้ถูกตาลิบันขู่ฆ่าและ ลามไล่ล่าแก้แค้นด้วยความเกลียดแค้นนะครับในสถานการณ์ที่กลุ่มตาลิบันยึดกรุงคาบูล <coughs> ได้ตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคม ปี 2021 พวกเขาจึงทราบดีว่า หากดันด้นเดินทางสู่สนามบินเพื่อให้สหรัฐอเมริกาพาอพยพหลบหนีออกนอกประเทศนั่นย่อมหมายถึงการเดินทางไปให้กลุ่มตาลิบันนะครับสังหารนั่นเองซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน อัฟกานิสถานในขณะที่นิวซีแลนด์พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้ารายแรกของประเทศ กระทรวงสาธารณสุขของนิวซีแลนด์ยืนยันพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้านะครับและมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 20 คนในวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมา โดยทั้งหมดอาศัยอยู่ที่เมืองออกแลนด์นะครับเหยื่อโควิดเดลต้ารายแรกแดนกีวีเป็นหญิงชราวัย 90 ปีเศษ และมีโรคประจำตัวหลายโรคโดยถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตจาก ไวรัสโควิด -19 รายแรกของประเทศนับตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาที่นิวซีแลนด์นี่ก็ปรากฏว่ากำลังเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้น ในขณะที่นิวซีแลนด์ก็ จ่อแก้กฎหมาย ต้านการก่อการร้ายนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตสั่งเก็บมีดออกจากชั้นวางหลังจากเกิดเหตุไล่แทงคน นะครับนายกรัฐมนตรีจาซินดราอาเดรนนะครับแห่งนิวซีแลนด์ได้มีคำมั่นสัญญาวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาว่าจะแก้ไขกฎหมาย ต่อต้านการก่อการร้ายนะครับให้มีความเข้มงวดรัดกุมยิ่งขึ้น หลังเกิดเหตุชายหัวรุนแรงคว้ามีดในซุปเปอร์มาร์เก็ตไล่แทงคนเจ็บไปทั้งหมด 7 รายตอนนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีการเก็บมีด หลังจากเกิดเหตุลักษณะดังกล่าวขึ้น นะครับอีกเหตุการณ์ที่น่าสนใจสถานทูตจีน เรียกร้องหยุดด้อยค่าซิโนแวค ชี้ นะครับร้ายความหวังดีต่อประเทศไทยชี้ทำร้ายความหวังดีของประเทศไทยนะครับ สถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเรียกร้องหยุดด้อยค่าซิโนแวคโดยไร้เหตุผลไม่เคารพข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ชี้เป็นการทำร้ายความหวังที่ดีที่มีต่อประเทศไทย ย้ำใช้ได้ผลดีกับ ไวรัสกลายพันธุ์นะครับ Facebook ของเอกอัครราชทูตนะครับของสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยได้โพสต์ข้อความระบุว่า คัดค้านการกล่าวหา วัคซีนจีนโดยไร้เหตุผลโดยสถานทูตจีนประจำประเทศไทยปีนี้นะครับประเทศจีนได้ส่งมอบวัคซีนให้กับประเทศไทยในโอกาสแรกเพื่อเป็นการสนับสนุนประเทศไทยในการต่อสู้โควิด -19 โดย พยายามเอาชนะกับความยากลำบากที่ต้องการใช้วัคซีนภายในประเทศยังสูงอยู่ และจำนวนวัคซีนที่ยังผลิตไม่เพียงพอซึ่งวัคซีนจีนทุกโดสก็เป็นพันธมิตรนะครับอันจริงใจที่รัฐบาลและประชาชนจีนมีต่อรัฐบาลและประชาชนไทย วัคซีน ที่ฝ่ายจีนส่งมอบให้ไทยนั้นมีการอนุมัติโดยองค์การอนามัยโลก ให้ใช้ภาวะฉุกเฉินได้และได้ผ่านการวิจัยทดลองในมนุษย์เป็นระยะระยะตามข้อกำหนดของคณะกรรมการอาหารและยาของไทยอย่างเคร่งครัด เป็นวัคซีนที่มีความปลอดภัยมีประสิทธิผลมีการรับรองคุณภาพการกลายพันธุ์ของโควิด -19 เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ที่บริษัทผลิตวัคซีนของจีนติดตามมาโดยตลอดนะครับบริษัทชิโนแวคได้ทำการทดสอบ แอนติบอดีชนิดลบล้าง ฤทธิ์ระหว่างเซรั่มของผู้ฉีดวัคซีนโควิด ของซีโนแวคกลายพันธุ์ต่างๆซึ่งก็ได้ผลออกมาดีจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขของประเทศชิลีเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมา แสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพของวัคซีนซีโนแวคในการป้องกัน การรักษาพยาบาลในอาการหนักและเสียชีวิตไม่น้อยกว่า 86% ผลการวิจัยของรัฐบาลอินโดนีเซียเมื่อ 6 สิงหาคม แสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพของวัคซีนชิโนแวคนะครับในการป้องกันการรักษาพยาบาลและเสียชีวิตถึง 92% และ 95% ซึ่งข้อมูลดังกล่าว พิสูจน์ได้ว่าวัคซีนชิโนแวคนะครับ มีประสิทธิผลในการป้องกันไวรัสกลายพันธุ์เป็นอย่างดีไม่ใช่วัคซีนคุณภาพต่ำ ตามที่กล่าวหาอย่างแน่นอน เมื่อเร็วๆนี้บางคนและบางองค์กรของประเทศไทยได้ด้อยค่าใส่ร้ายวัคซีนโดย นะฮะไม่มีเหตุผลใดๆของจีน ซึ่งเป็นการกล่าวหามุ่งร้ายไม่เคารพต่อข้อมูลวิทยาศาสตร์และความจริง และเป็นการทำร้ายความหวังดีต่อฝ่ายจีน ในการสนับสนุนประเทศไทยต่อสู้กับโรคระบาดสถานทูตจีนจึงขอคัดค้านอย่างเด็ดขาดและเรียกร้องให้บุคคลและองค์กรเกี่ยวกับดังกล่าวยุติการกระทำอย่างร้ายแรงเช่นนี้ ฝ่ายจีนยินดีที่จะร่วมมือกับฝ่ายไทยต่อไปโดยยึดมั่นในความจริงใจและความหวังดีอย่างที่สุด ในความช่วยเหลือฝ่ายไทยในการต่อสู้กับโรคระบาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ประเทศไทยจะเอาชนะกับโควิด -19 โดยเร็วและกลับคืนสู่สภาวะปกติในการดำรงชีวิตและทำงานได้เร็ววันนะนี่คือข้อมูลของสถานทูตจีน นะครับที่มีการแถลงการอย่างเป็นทางการหลังจากที่นักการเมือง พรรคการเมืองสื่อ ของกลุ่ม3นิ้วและฝั่งของโทนี่ออกมาโจมตีวัคซีนของจีนอย่างต่อเนื่อง นะฮะและก่อนหน้านี้ก็มีบรรดาดารานะครับออกมาทำการโจมตี ในขณะซุงะนะครับหนุน ทาโรโคเนะนะครับ รัฐมนตรีวัคซีนของญี่ปุ่นเป็นผู้นำคนใหม่นะครับนายโยฮิเดะซุกะ นะครับนายกรัฐมนตรีนะครับของญี่ปุ่น ปรากฏว่าส่งสัญญาณพร้อมหนุนทาโร่โคโนะรัฐมนตรีกำกับดูแลด้านวัคซีนของญี่ปุ่น ขึ้นเป็นผู้นำของประเทศคนต่อไปหลังจากที่เขานั้นก็จะประกาศลาออกในขณะซูเปอร์มาร์เก็ตนะก็มีการเก็บมีดนี่ว่าไปแล้วนะครับสำหรับซูเปอร์มาร์เก็ต นะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจเป็นข่าวสั้นๆนะที่จะนำมานำเสนอในขณะที่ครอบครัวของอัฟกานิสถานนะครับลี้ภัยในไปโปแลนด์เข้าป่าเก็บเห็ดพิษทำซุปกินเด็ก5ขวบปรากฏว่าก็เสียชีวิตอย่างอนาถตำรวจโปแลนด์เร่งสอบสวนกรณีครอบครัวผู้เสียชีวิตจากอัฟกานิสถานไปเก็บเห็ดพิษนะครับ ระโงกหินนะครับทำซุปเด็ก5ขวบกินแล้วเสียชีวิตพี่สาวพี่ชาย ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล นะครับในขณะที่จรวดของรัฐบาลของ บริษัทสตาร์ทอัพของสหรัฐอเมริกานะครับระเบิดกลางอากาศขณะทดสอบการบิน จรวด อัลฟานะครับซึ่งเป็นจรวดลำแรกที่พัฒนาโดย พายฟลายนะครับบริษัทสตาร์ทอัพนะเทคโนโลยี การบินอวกาศของสหรัฐอเมริการะเบิดเป็นประกายใน เกิดลุกไหม้บนท้องฟ้าไม่กี่นาทีหลังปล่อยขึ้นไป นะครับสกัดฝันเป็นผู้บริการนะครับขนส่งทางดาวเทียม นะครับในขณะที่หุ้นสหรัฐอเมริกาก็ปิดผสมผสานผิดหวังตัวเลขการจ้างงานดาวโจนส์ลบ น้ำมันก็ดิ่งทองคำก็พุ่ง ดัชนีหุ้นสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่ลดลงนะครับกระทรวงแรงงาน ผันตัวเลขจ้างงานน่าผิดหวังซึ่งฉุดราคาน้ำมันดิบให้ ลงด้วยสวนทางกับราคาทองคำที่ปรากฏว่าพุ่งสูงขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจหากนำมาวิเคราะห์ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะก็คือเป็นเหตุการณ์น่าเหลือเชื่อของผู้หญิงจีนนะที่ปรากฏว่านอนไม่หลับเป็นเวลาถึง40ปี แถมไม่เคยง่วงด้วย นะครับสื่อจีนก็รายงานเรื่องราวสุดประหลาดของผู้หญิงรายหนึ่งฮะที่ มณฑลเหอหนันที่อ้างว่าตนเองไม่ได้นอนหลับมาเป็นเวลา40ปีแล้วนะครับแถมยังไม่เคยรู้สึกเหนื่อยหรือง่วงนอนเหมือนมนุษย์ทั่วไป ขณะที่เราๆนะครับต้องนอนกัน24ชั่วโมงนะก็ปรากฏว่าหลีนะครับหลีเล่าว่า เคยหลับครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณ 5-6 ขวบตอนนั้นอายุ 40 กลางๆแล้วนะครับตอนนี้ก็ 40 กลางๆและการนอนหลับเป็นหนึ่งของความทรงจำที่เลือนลางเต็มทน ทีมแพทย์ปักกิ่งนะครับใช้ระบบเซ็นเซอร์นะครับที่ทันสมัยเฝ้าจับตาหลี่เป็นเวลา 48 ชั่วโมงก่อนพบว่าอันที่จริงเธอก็หลับเหมือนกันทว่านะครับไม่ได้หลับแบบคนทั่วไป จากการตรวจจับทางสมอง 48 ชั่วโมงแพทย์พบว่าหลี่เป็นการนอนหลับระดับน้อยปานกลางเหมือนคนทั่วไปโดยการหลับไม่ได้เกิดขึ้นขณะที่เธอล้มตัวลงนอน และหลับตาแต่อยู่ระหว่างที่คุยกับสามี <laughs> ในขณะที่แพทย์อธิบายอาการคล้ายๆกันว่าเป็นการเดินละเมอนะครับคือระบบประสาทและอวัยวะบางส่วนยังคงทำงานทั้งที่เจ้าตัวหลับอยู่แปลกดีนะฮะโดยหมอ จับสังเกตว่าบางครั้งหลีก็จะหลอกตาช้าลงนะครับมีอาการตาโหลระหว่างที่พูดกับสามีซึ่งบ่งบอกว่าร่างกายกำลังเข้าสู่โหมดการพักผ่อน เนื่องจากร่างกายและสมองมีระบบการ พักผ่อนที่แปลกเช่นนี้หลี จึงเชื่อมาโดยตลอดว่าเธอไม่ได้นอนมาเป็นเวลาถึง 40 ปีแล้วนะครับในเชิงการวิเคราะห์โดยภาพรวมเนี่ย นะครับสถานการณ์ขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตะวันออกกลาง นะครับปรากฏว่ากลุ่มที่เคยเข้าร่วมกับอัฟกันและก็สหรัฐอเมริกานะครับต่างหลบหนี ออกจากประเทศ นะครับเพราะเกรงว่าจะถูกไล่ล่าแล้วก็ถูกข่มขู่จากกลุ่มตาลิบันซึ่งตอนนี้ได้เข้าทำการครอบครองในอัฟกานิสถานเรียบร้อยทางฝั่งของจีนนะครับก็จะพยายามทำการเจรจาขออภัยฮะทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา ก็กำลังหาทางเจรจากับจีนเพราะตอนนี้รุกทุกวิถีทางจีนยังคงไม่สะทกสะท้านสื่อมวลชนก็รายงานลักษณะดังกล่าว ในญี่ปุ่นกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็อีกหลายประเทศนะครับอย่างแคนาดาก็จะมีการเลือกตั้งและจะมีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีเช่นกันและอาจจะเป็นคนเดิมเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางประเทศนายกรัฐมนตรีนั้นก็ประกาศลาออกจากตำแหน่ง ในประเทศไทยหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับบ้านเมืองยังคงเกิดความวุ่นวายต่อไป นะครับและจะหนักขึ้นกว่าเดิมในเชิงสถิติ 20 นะครับสิงหาคมพุทธศักราช 2564 เป็นต้นมาเนี่ยภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง กำลังเกิดขึ้น นะครับเราจะเห็นว่าเหตุการณ์ต่างๆนั้นเกิดขึ้นไม่ใช่จะเกิดขึ้นเฉพาะประเด็นใดประเด็นหนึ่งที่ผมว่าทั้ง5ประเด็นเกิดขึ้นพร้อมๆกัน นะครับในประเทศไทยโอกาสจะตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการก่อการร้ายแล้วกำลังใช้ความรุนแรง นะครับเรื่องของโควิด -19 กลับมาแพร่ระบาดเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาก็ยังคงเอาไม่อยู่ตัวกลายพันธุ์ใหม่ๆสายพันธุ์ชิลีกำลังแพร่ระบาดเกิดขึ้น นะครับแล้วก็ สถานการณ์อื่นๆที่เป็นเรื่องน่าประหลาดอย่างผู้หญิงเนี่ย ไม่นอนหลับมา 40 ปีก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งน่าสนใจแต่ประเด็นที่น่าสนใจมากกว่าการแถลงการของสถานทูต นะครับจีนในประเทศไทย คงสะท้อนและส่งสัญญาณทางการเมืองชัดเจนนะเล่นงานกลุ่ม3นิ้วส่งสัญญาณว่าไม่เอาด้วยกับกลุ่ม3นิ้วนะครับกลุ่ม3นิ้วคือใครบ้าง นักร้องนักแสดงดาราแกนนำนักการเมือง นะครับและก็สื่อของพวกเขา ที่มีการนำคำพูดวาจาภาษานะครับในการโจมตีวัคซีนของจีนทั้งที่มีการพิสูจน์แล้ว ว่าวัคซีนของจีนนั้นสามารถรักษาสายพันธุ์ตัวกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่ายังคงมีการใช้คำพูดวาจาภาษาในการดูหมิ่นเหยียดหยาม นะครับหรือด้อยค่าวัคซีนของจีนสถานทูตจีนยอมไม่ได้ละ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเป็นการส่งสัญญาณ นะครับว่าจีนเนี่ยไม่เอาด้วยกับกลุ่มม็อบกลุ่มนี้แน่นอนจีนทนไม่ไหวถึงขั้นออกแถลงการเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองไอ้พวกนี้ว่าพวกนี้โดน นะเรียบร้อย นะครับพวกที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศเป็น คอมมิวนิสต์เป็นสังคมนิยมเป็นรัฐเดียวโน่นนี่นั่นเนี่ย คำตอบคือจีนไม่เอาด้วยละ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนวัคซีนกับไทยรู้สึกจะ 1.5 ล้านโดสและกำลังจะมาอีกนะครับของไฟเซอร์เพราะวัคซีนที่มีการกักตุนไว้กำลังหมดอายุอย่างน้อย 15 ล้านโดสหมดอายุคามือสหรัฐอเมริกาซึ่งผมเคยเรียนไว้ บอกว่าสหรัฐต้องแจก <coughs> เพราะอะไรตุนไว้เยอะพอตุนไว้เยอะเนี่ยวัคซีนมันก็หมดอายุพอหมดอายุเนี่ยวัคซีนไม่ใช่มันต้องใช้ลักษณะติดลบ17 องศาถึง18 องศา นะครับใช้การรักษาที่สูงแล้วมีอายุของมันเนี่ยนะครับถ้าเก็บไว้นานๆก็จะเสียต้องทิ้งไป15 ล้าน 15.1 ล้านโดสที่ทิ้งไปเขาก็ใช้วิธีการแจกแต่ประเทศที่เขาเลือกจะแจก หนึ่งในเอเชียก็คือประเทศไทยนั่นหมายความว่าส่งสัญญาณให้กับประเทศไทยว่าสหรัฐอเมริกาสนับสนุนรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะครับถ้าเขาไม่เอาด้วยเขาจะไม่สนับสนุนเลยนะครับทำไมต้องสนับสนุนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เขาต้องการให้มีการ เป็นส่วนหนึ่งในการกดดันจีนแต่การกดดันจีนได้ผลไหมก็ไม่ได้ผลนะครับแต่เขาก็สร้างความสัมพันธ์อย่างน้อย มาขายแจกวัคซีนให้แต่สิ่งที่รัฐบาลไทยต้องตอบแทนก็คือต้องมีการไปซื้อจรวดต่อต้านรถถังไทยก็ไปซื้อจรวดต่อต้านรถถังอนุมัติให้ขายให้ไทย แลกเปลี่ยนกันผมต้องเรียนว่าของฟรีไม่มีโลกหรอก นะครับนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองม็อบกำลังถูกโดดเดี่ยว นะครับถูกมหาอำนาจโดดเดี่ยวรายงานเนี่ยเห็นชัดๆเลยมหาอำนาจกำลังโดดเดี่ยวโทนี่ กำลังโดดเดี่ยวนะฮะม็อบนะฮะกำลังโดดเดี่ยวแกนนำต่างๆที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ แพ้อย่างราบคาบแต่เกมจากนี้ไปจะเข้าสู่กระบวนการก่อการร้าย ระวังตัวให้ดีซึ่งผมเรียนไปแล้วนะครับบอกว่ารู้จักโทนี่น้อยไปเพราะงานนี้ ถึงแม้เกมจะจบแต่เขาจะไม่จบเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี 2549 ปี 2551 ปี 2552 53 56 และ 57 นะครับมาจากกลุ่มคนเสื้อแดงและมีการพัฒนาเป็นกลุ่มคนเสื้อส้มหรือเยาวชนปลดแอกหรือในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเขาเรียกว่าทฤษฎีเลกาดที่มาจากคาร์ล มาร์กหรือลัทธิมาร์กซิสนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
แดนร้อนร้อนมาถึงนครสลับเดเมกาทอแสงเรืองอารามชายามตาในนภาสลับจากอัมพร แดนร้อนร้อนเมื่อทินนกรจะลาโลกไปไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้จินนกร แดนร้อนร้อนเมื่อทินนกรจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม ที่ sunshine, the golden sunlight turns the blue sea. Prince the hill and goes the palm tree. Happy be my love at sundown. Tis sundown, the morning color dancing sunbeam. Bright shines on in my heart's dream. After I love at sundown. The birds came to the net, a P C P and Q. The white bird sings to rest, and so do I answer you. To sundown is when the sings the sun comes twilight. There is down a breeze the night. Happy be my love at sundown. โอ้ยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ ยามไร้ความสว่าง ห่างเย็นก่อน ยามเราฉันจะจร จากกัน ไป